สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดปากน้ำรุ่น 7 ออกเมื่อปี พ.ศ. 2535 นะคะ หรือเรียกอีกชื่อว่าพระของขวัญวัดปากน้ำนั่นเองค่ะ จะเห็นว่าอิ่มส่องให้ดูด้านหลังเขาจะมีปั๊มคำว่าบรรจุเจดีย์พุทธมณฑลแล้วก็มีเลข 7 นะคะ ก็คือรุ่น 7 นั่นเองนะคะ เลข 7 ไทย เทียบขนาดกับเหรียญ10 บาท จะเห็นว่าองค์พระมีความสูงเท่ากับเหรียญ10 บาท เนื่องจากว่าเป็นพิมพ์คะแนน ในคลิปองค์นี้นะคะจะเป็นองค์พระสีขาวค่ะ รายละเอียดเกี่ยวกับมวลสารและการสร้างอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปท่านสามารถไปอ่านดูได้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นรายละเอียดที่ยาวเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ID Line เบอร์โทรศัพท์และ Facebook พระเครื่องสามารถทัก Messenger ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ